ปาก
อ่านแต่ vocabulary ก็พอแล้ว
อะไรนะ
vocabulary
<laughs> งง
ดูดีมีภูมิ
vocabulary
มัน lighting ไม่ต้องนั่นเหรอ
ไม่ยืนคุยเฉยๆไม่ได้ยืนถ่าย ใช่อ้าวเหรอ
ไม่ในเข้าไปเอาของ
พรุ่งนี้ไปคูเปอร์กี่โมงอะไบร์ท
มีแสงเอาปะล่ะ
9 o'clock
ไหนโอค
เขา
ยาม
แต่งตัวบอกไปยังเนี่ย
อ๋อยังพี่ปอจัดการเลย
ยัง
บอกไปแล้ว
พรุ่งนี้เขาบอกให้แต่งตัวแบบไหน
อ๋อเดี๋ยวดิ
ไม่ต้องถึงกับสูตร ก็ได้
อ๋อเขาบอกแล้วใช่ปะ
รอๆก็ ทำไมอ่ะ
ไม่แต่ตอนที่ไปสอบอะเขาบอกว่าให้รีบกลับมา สอบเสร็จแล้วรีบกลับ
เอาแล้วใครบอกกินพี่ปอบอกกินเป็น
สวัสดีค่ะ
อะโวคาโดบอกน้อง
สวัสดี
เอาก็วันนั้นเนทกินอยู่
กินเป็น
รถ
ก็วันนั้นที่เนทกินอยู่ที่ ห้องซ้อมพี่นัทไงที่มีพี่กับพี่อาศีสองคนน่ะ
ของพี่นัท
กีวี
เอาปะ
เฮ้ยอะโวคาโดอะโวคาโดอ่ะ
กีวี
มันต่างกันเลยนะอะโวคาโดกับกีวีรู้ไหม
จริงเหรอ
กีวี
แล้วเนทกินอะไรวะ
มันต่างกันเลยนะ
กีวี
กีวีมันจะเป็นสีเขียวๆมีเม็ดอะโวคาโดมันจะเป็นเหมือนมะพร้าว
ใช่
ฮะ